Container Showcase Review ตู้คอนเทนเนอร์ บ้าน สำนักงาน ออฟฟิศ แบบมีห้องน้ำภายในและติดตั้งเครื่องปรับอากาศ สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ หลาย ๆ คลิปที่ผ่านมามีทางท่านผู้ชมถามในเรื่องของตู้คอนเทนเนอร์ที่เป็นตู้ดิบ ๆ เลยแล้วนำมาดัดแปลง เป็นรูปแบบของบ้านสำนักงานออฟฟิศเป็นรูปแบบไหนที่มีห้องน้ำภายใน ผมพามาชมตู้ใบนี้กันเลยนะครับ ตู้ใบนี้เตรียมจัดส่งที่จังหวัดนครราชสีมาของทางลูกค้าสั่งไว้นะครับ รายละเอียดของตัวตู้มีอะไรกันบ้าง ผมพามาชมกันเลยครับ ตัวตู้เป็นตู้คอนเทนเนอร์ขนาด 20 ฟุต กว้าง 2.44 เมตร ยาว 6 เมตร 6 เซน สูง 2 เมตร 60 เคลียร์นอก เป็นตู้คอนเทนเนอร์เกรดส่งออก สภาพคือไม่รั่วไม่ซึมไม่มีแสงเข้า แล้วก็ลอนยังดีสภาพบุบน้อย รายละเอียดของตัวตู้มีการขัดสนิม แล้วก็พ่นทับด้วยสีรองพื้น TOA แล้วก็พ่นทับด้วยสีจริงอย่างที่เห็นในภาพเป็นสีเหลือง TOA Gripton G160 ด้านหน้าของตัวตู้ครับ มีการตัดวางเฟรมพร้อมติดตั้งตำแหน่งของประตูบานเปิด ขนาด 0.90 คูณ 2.00 เมตร พร้อมบางใบ แล้วก็ตัวบางปิดน้ำฝนเข้า ลูกบิดของเยลหูช้างมีให้ครบเรียบร้อยหมดแล้ว อันนี้ใช้ลอนตู้เดิมตัดแต่งแล้วก็วางเฟรมเก็บสีทางหาก ส่วนหน้าต่างครับเป็นบานเลื่อนสลับขนาด1เมตร20คูณ1เมตร ในตำแหน่งด้านหน้ามีให้ 2 ชุด พร้อมมุ้งลวด แล้วก็มีบางใบให้เรียบร้อยใต้ตำแหน่งของหน้าต่าง ผมพาท่านผู้ชมดูฝั่งนี้ครับ นี่คือบางใบของหน้าต่าง แล้วก็นี่คือบางใบของประตู พวกนี้กันน้ำรั่วซึมได้เป็นอย่างดี แล้วก็จะมีบางใบของตัวด้านในซ่อนไว้อีก นี่คือรายละเอียดของตัวตู้ด้านหน้าที่เป็นด้าน 6 เมตร มาดูในรายละเอียดของด้านข้างด้านที่เป็น 2.44 เมตร รายละเอียดของตัวตู้ใบนี้ อย่างที่เห็นครับ ฝาประตูตู้เดิมยังสามารถเปิดได้ตามปกติ แผ่นเพจ CSC เพจทุกอย่างยังอยู่ครบ ตู้ถูกต้องตามกฎหมายครับ ตัวนี้ นี่คือด้านข้างฝั่ง 2.44 เมตร ในส่วนของตำแหน่งด้านหลังครับ อย่างที่เห็นครับในห้องใหญ่จะมีตำแหน่งของพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด 8 นิ้วแบบมีฝาครอบให้ 1 ชุด แล้วก็ตำแหน่งด้านไกลครับ จะเป็นตำแหน่งของพัดลมดูดอากาศฮาตาริ 6 นิ้วอีก 1 ชุด แบบมีฝาครอบ นี่คือตำแหน่งการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ ระบบท่อน้ำทิ้งมาด้านหลัง ในส่วนนี้คือระบบท่อต่างๆของตัวห้องน้ำภายใน เริ่มจากฟอร์เดน แล้วก็ตัวต่อน้ำเข้าน้ำดีน้ำเสียมีให้ครบหมดแล้วก็คือทางลูกค้าแค่จ้ำ5ท่อนี้เท่านั้นก็สามารถใช้งานได้ทันทีครับ นี่คือในตำแหน่งตรงนี้ ในส่วนของด้านข้างที่เป็นฝั่งด้าน 2.44 เมตร อีกหนึ่งฝั่ง จะมีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศเซ็นทรัลแอร์ใหม่มอกเบอร์ 5 INVERTER ให้ครบชุดแล้ว นี่ครับ เป็น INVERTER นะฮะ 13,000 BTU ครับ นี่คือตำแหน่งของการเดินท่อ แล้วก็จะมีตำแหน่งของ power plug แบบกันน้ำทั้งตัวผู้ตัวเมีย สลับต่อไฟเข้า อันนี้เรา test ไฟอยู่นะฮะ สาย ground และก็แท่ง ground ครับ นี่คือ ในส่วนของตำแหน่งด้าน 2.44 เมตร นี่คือภาพรวมภายนอกของตัวตู้คอนเทนเนอร์ใบนี้ เดี๋ยวผมพามาดูรายละเอียดภายในกันต่อครับ รายละเอียดของภายในครับ ผมขอเริ่มที่ผนังตัวตู้ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นตัวนี้จะเป็นผิวเรียบสีขาวทำสี TOA Four Season ซึ่งภายในตัวผนังและหลังคา จะเป็นการพ่นโฟมโพลียูเรเทนโฟมโฟมเหลืองเหมือนตู้เย็นกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟ เก็บความเย็นได้ สังเกตที่เสียงผมจะชัดเจนขึ้น แล้วก็เสียงภายนอกจะไม่มีเล็ดลอดเข้ามาครับ ซึ่งฉนวนตัวนี้ใช้ลักษณะการพ่นอัดติดเข้าไปในผิวเหล็ก แล้วเราก็ถักโครงสร้างเหล็กต่อมาอีกทีด้านทั้งหมดเลยนะฮะ แล้วก็ใช้ตัวสมาร์ทบอร์ดอย่างที่เห็นทำสีขาวเคลือบเงาของ TOA Four Season อีกหนึ่งรอบ แล้วก็กลิ้งทับอีกหนึ่งรอบเพื่อกันเชื้อราครับ นี่คือในส่วนของผนัง ด้านในทั้งเพดานทั้งหมด เขาเรียกว่ากรุฝ้าบุฉนวนพ่นโฟม PU ผมพามาดูในส่วนของระบบไฟฟ้ากันก่อนครับ ระบบไฟฟ้าตัวนี้ต่อจาก power plug กันน้ำเมื่อสักครู่ที่มีสายกาวด้วย ก็จะถูกต่อเข้ามาที่ตู้ควบคุม ของช้าง Main Circuit 63 Circuit 32 20 และ 16 ตัวนี้เผื่อสำหรับเครื่องปรับอากาศเรียบร้อยหมดแล้ว และไล่ลงมาจะเป็นตำแหน่งของปลั๊กคู่กาวเป็นของ Panasonic ซึ่งระบบสายไฟเนี่ยจะซ่อนอยู่ข้างในเพดานทั้งหมด ผิวด้านในจะเรียบนะฮะ ถ้าอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นผิวลอนๆก็จะเห็นระบบการเดินสายไฟตัวนั้นคือไม่ได้พ่นโฟม ในส่วนของด้านหน้าครับ ทางเข้าประตูเมื่อสักครู่ ประตูก็จะถูกพ่นโฟมเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ตำแหน่งเป็นสวิตช์ปิดเปิดซึ่งควบคุม พัดลมดูดอากาศ 1 แล้วก็ ไฟฟ้า 1 หลอดไฟครับ แล้วก็ตำแหน่งของรีโมทเครื่องปรับอากาศ ไล่ลงมาด้านล่างเป็นตำแหน่งของปลั๊กคู่กาวตรงนี้อีก 1 ชุด เป็นของ Panasonic ทั้งหมดครับ ในส่วนของด้านไกลครับจะเป็นตำแหน่งของพัดลมดูดอากาศฮาตาริ ขนาด 8 นิ้วแบบมีฝาครอบนี่มีให้1ชุด ประตูตู้เดิมนี่ยังสามารถเปิดได้ตามปกติ เผื่อลูกค้าจะโหลดตู้เย็นทีวีใหญ่เข้า หรือจะเก็บของก็สามารถเปิดประตูตู้เดิมตรงนี้ได้ แล้วก็ ตัวประตูเนี่ยด้านในก็พ่นโฟมเหมือนกัน ในส่วนของหน้าต่างจะเป็นบานเลื่อนสลับ พอมุงลวดอย่างที่เห็นครับ1เมตร20มีให้ครบหมดแล้ว 2 ชุด สามารถสลับตำแหน่งมุม ประตูและหน้าต่างได้ ในส่วนของพื้นครับ พื้นไม้เดิม ตัวนี้ยังเป็นพื้นเกรดส่งออก ซึ่งค่อนข้างดี เราปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้ หนา 2 มิลเกรดส่งออก พร้อมคิ้วบัวยาง อย่างที่เห็นเป็นสีดำๆรอบตู้ กันรอยเวลาทางลูกค้าจะถูพื้นอะไรเงี้ยก็ไม่โดนไปที่ตำแหน่งสีขาวของผนังโดยตรง และนี่คือการติดตั้งของตัว ตำแหน่งของเครื่องปรับอากาศ Central Air INVERTER 13,000 BTU ใหม่มอกเบอร์ 5 ประกันศูนย์ครับ มาดูในส่วนของห้องน้ำห้องน้ำขนาด1.50 เมตรคูณ1.50 เมตรอย่างที่เห็นผนังเป็นโครงสร้างเหล็กใหม่ แล้วก็ใช้ตัวสมาร์ทบอร์ดอัดแล้วก็ผมเข้าไปด้วยครับ ประตูเป็นระบบ UPVC ลูกบิดของเยลเหมือนกัน แล้วก็มีช่องระบายอากาศด้านล่าง ธรณีมีให้ครบหมด สวิตช์ปิดเปิดตัวนี้จะเป็นของ Panasonic ซึ่งควบคุมทั้งพัดลมดูดอากาศ และก็ควบคุมระบบไฟฟ้าด้วย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูกันฮะ อันนี้ไม่เปิดนะฮะ test ระบบ ติดเรียบร้อย ในส่วนห้องน้ำครับ Floor Day มีให้ 2 ชุดทั้งซ้ายและฝั่งขวา กระเบื้องเป็นแกรนิโตปูสูงขึ้น 90 เซนก็คือ 3 แถว แล้วมีระบบกันน้ำออกมาให้เรียบร้อย ประตูกันเชื้อรา มีให้ครบ สุขภัณฑ์เป็นของคอตโต้ มีอ่างล้างหน้า กระจกเงาพร้อมเคาน์เตอร์ แล้วก็ตำแหน่งของพัดลมดูดอากาศฮาตาริ 6 นิ้ว พร้อม ชุดปลั๊ก 1 ชุด หลอดไฟเป็น LED เหมือนกัน เป็นหลอดยาวให้เลยครับ ในส่วนของฝั่งขวามือ ก็จะเป็นตำแหน่งของ ตัวฝักบัวอาบน้ำ ที่ใส่สบู่ ที่ใส่กระดาษทิชชู่ แล้วก็เป็นชุดของฝักบัวชำระ ส่วนฝาชักโครกนี่สุขภัณฑ์ตัวนี้เราเก็บไว้ตรงนี้เตรียมแพ็ค ก็คือนี้เตรียมส่งลูกค้าครับ แล้วก็จะมีตำแหน่งของตัว ราวแขวนผ้า ถามว่าข้างในอึดอัดไหม1.50 เมตรไม่อึดอัดฮะอยู่1ท่านหนึ่ง2ท่านเนี่ย สบายๆครับ นี่คือตำแหน่งการเดินแอร์ เพื่อจะประหยัดพื้นที่แล้วก็ความสวยงามนะฮะ นี่คือ ภาพรวมของห้องน้ำทั้งหมด ผมแพนให้ดูช้าหนึ่งรอบ แล้วก็แพนพาดูภายในตู้ที่พ่นโฟมบุฉนวนโพลียูรีเทนโฟมซึ่งในคลิปบางคลิปเนี่ยผมมีสรุปไปแล้ว แล้วก็มีวิธีการพ่น แล้วก็ลักษณะการพ่น แล้วก็เป็น YouTube ในการพ่นให้เรียบร้อยหมดแล้วครับ ก็สามารถกลับไปดูในคลิปถัดไปได้ พ่นโฟม PU โฟมมีรายเดียวในประเทศไทย แล้วก็รับประกันตัวตู้ให้ 5 ปีอยู่แล้วครับ อย่างที่เห็นครับนี่คือการลักษณะการเปิดประตูเข้ามาตำแหน่งประตูหน้าต่างสามารถจัดวางได้ตามความต้องการครับ ก็อย่างที่ผมแจ้งไปตู้ตัวนี้มีโปรโมชั่นจัดรายการในหน้าแรกของเว็บไซต์ หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ 0899995345 หรือที่ Line OA ของทางบริษัท @containershowcase ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.containershowcase.com ในหน้าแรกเลยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Container Showcase ด้วยครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ตู้คอนเทนเนอร์ บ้านสำนักงานออฟฟิศแบบมีห้องน้ำภายใน ติดตั้งเครื่องปรับอากาศ และพ่นโฟมฉนวนโพลียูริเทนโฟม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ